เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand กลุ้มใจจังเลย คุณดนัยครับดูคุณไม่ชอบคุณยิ่งลักษณ์เลยจริงไหม อีกหนึ่งคำถาม คุณดนัยครับคุณเป็นลูกศิษย์พุทธอิสระเลยครับดูดีไหมครับ แม่
เป็นไงคะ
เจอเข้าไปสองดอกอิ่มเลย
มาประเด็นปิดท้ายวันนี้ดีกว่าเหลืออีกไม่กี่นาที
สมัย รัฐบาลยิ่งลักษณ์ผมสัมภาษณ์รัฐมนตรี รัฐบาลยิ่งลักษณ์เยอะๆ ก็มีคนบอกว่าอ้อ
หางแดง
อิ่มนะ มาแดกมาไงหมาแก่อิ่มนะแม่ อ่ะโอเคว่ากันไป
พักตรงนี้มาปิดท้ายดีกว่าเหลือไม่กี่นาทีสั้นๆ
อ่ะสั้นๆเมื่อคืนใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อคืนตำรวจปปสก็คือตำรวจปราบปรามยาเสพติดตำรวจ191 ของผู้การโจ๊กนี่แหละ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติด ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สำนักงานปปส
ค่ะ
สนที่กำลังกันบุกไปตรวจที่
บ้านพัก2ชั้นนะคะในหมู่บ้านแถวแถวซอยรามคำแหง175ค่ะเพราะว่าตำรวจก็ไปตรวจสอบพบว่าเนี่ยเป็นแหล่งพักยาเสพติดจำนวนมากทีเดียวเข้าไปตรวจค้นปรากฏว่าเจออะไรบ้างรู้ไหมคะ
ครับ
ยาบ้ากว่า4ล้านเม็ดยาไอซ์30กิโลกรัมเคตามีนอีก 5,000 ขวดเฮโรอีนอีกกว่า4กิโลกรัมเขาบอกเก็บบรรจุเอาไว้ในแบบอย่างดีมิดชิดอย่างดีเลยแล้วก็เข้าไปที่บ้านหลังนั้นก็เจอคนที่ดูแลด้วยชื่อธีรพงษ์สวนแย้มค่ะดูแลยาเสพติดในบ้านหลังนี้อยู่
ก็เพิ่งมาเช่าบ้านหลังนั้น9 เดือน
ใช่
เพื่อใช้เป็นที่พักยา
ใช่และที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าธีรพงษ์เนี่ยเวลาไปส่งยาเนี่ยก็มีรถหรูนะเป็นยานพาหนะไปส่งยาตามจุดต่างๆเขาบอกที่ไปตรวจค้นจุดนี้เป็นจุดแหล่งกระจายยาไปในพื้นที่ต่างๆคาดว่ายาจะถูกส่งมาจากภาคเหนือค่ะ
โอเค คนคุมกำลังไปก็คือพลตำรวจตรีวุฒิพงษ์เพชรกำเนิดผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด3นะครับ
ค่ะ ต้องขยายผลต่อนะคะว่าเจ้าของต้นตอเครือข่ายจริงๆเป็นใครยาเสพติดมากขนาดนี้ค่ะ
มูลค่าเท่าไหร่เนี่ย
มูลค่าเขาบอกว่าหลักร้อยล้านขึ้นไปค่ะ แต่ยาไอซ์
ยาบ้า 4 ล้านเม็ด
30 กิโล
ยาไอซ์ 30 กิโลเคตามีน
ค่ะ
5,000 ขวด
5,000 ขวด
เฮโรอีน4 กิโลโอเคเอ้า ปิดท้ายด้วยเรื่องอะไรน่าจะเหลือเวลาแค่30
ก็
วินาที
30 วิเชิญเลยค่ะ
อารมณ์มันไม่ไปอ่ะ
<laughs>
อารมณ์มันไม่ไปอ่ะปิดท้ายด้วยข่าวต่างประเทศข่าวหนึ่ง เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมามีการประชุมร่วม
ค่ะ
จีน สหรัฐที่กรุงวอชิงตันดีซี
ค่ะ
เป็นการประชุมทางเศรษฐกิจ ในรอบที่เรียกว่า US-China Comprehensive
Comprehensive Economic Dialogue
Economic Dialogue นะครับ
ค่ะ
ชื่อการประชุมเป็นทางการขี้เกียจจะจำ
ใช่ค่ะแต่มีข้อสรุปวันนั้นว่า
เอาเป็นว่าจีนไปนั่งประชุมกับสหรัฐที่กรุงวอชิงตันดีซีในประเด็นทางเศรษฐกิจข้อสรุปน่าสนใจมันเป็น
ค่ะ นัยยะ
ดัชนีชี้ทิศทางนโยบายระหว่างประเทศครั้งสำคัญของจีนนะ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่จีนรับปากจะเปิดประเทศรับข้าวจากสหรัฐอเมริกา
ให้สหรัฐนำเข้าข้าวในประเทศจีนได้เป็นครั้งแรกเลยที่ผ่านมายังไม่เคยมีมาก่อนมันมีนัยยะทางการเมืองระหว่างประเทศอะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับ ก็ เวลาเราติดตามข่าวเราอาจจะได้เห็นภาพพระบู ไปทั่วของโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะยุคนี้ค่ะ
แต่ข่าวชิ้นนี้สะท้อนว่าจีนไม่ปะทะด้วย น่าสนใจนะ
ค่ะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปจีนสหรัฐนะ
ครับ
วันนี้หมดเวลานะคะเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ